สดุดีบทที่หกสิบ คำอธิษฐานขอชัยชนะแก่ชาติหลังความพ่ายแพ้ ถึงหัวหน้านักร้อง ทำนองชูชันเอดูด มิกทามบทหนึ่งของดาวิดเพื่อสั่งสอนเมื่อท่านขับเคี่ยวกับอารัม นาหาราอิม และกับอารัมโซบา และเมื่อขากลับ โยอาบได้ฆ่าชาวเอโดมเสีย หนึ่งหมื่นสองพัน คนในหุบเขาเกลือ ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงทะลวงแนวป้องกันของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงพระพิโรธ แต่บัดนี้ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายกลับคืนสู่สภาพดีเถิด พระองค์ทรงทำให้แผ่นดินหวั่นไหว ทรงให้มันแตกแยกออก ขอทรงซ่อมร่องแตกนั้น เพราะมันสั่นคลอน พระองค์ทรงให้ประชากรของพระองค์พบความลำบาก พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายดื่มเหล้าองุ่นแห่งความซวนเซ พระองค์ทรงตั้งธงไว้ให้บรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์ เพื่อเขาจะได้หนีพ้นระยะธนู เสลา ขอประทานชัยชนะ โดยพระหัตถ์ขวาของพระองค์ และขอทรงตอบข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อว่าผู้ที่พระองค์ทรงรักจะได้รับการช่วยกู้ พระเจ้าตรัสในสถานนมัสการของพระองค์ว่า เราจะยินดี เราจะแบ่งเมืองเชเคม และแบ่งหุบเขาเมืองสุโคตออก กิเลอาดเป็นของเรา และมนัสเสเป็นของเรา เอฟราอิมเป็นหมวกป้องกันศีรษะของเรา ยูดาห์เป็นคทาของเรา โมอับเป็นอ่างล้างชำระของเรา เราเหวี่ยงรองเท้าของเราลงบนเอโดม เราโห่ร้องด้วยความมีชัยเหนือฟิลิสเตีย ผู้ใดจะนำข้าพเจ้ามายังนครมีป้อม ผู้ใดจะนำข้าพเจ้าไปยังเอโดม ข้าแต่พระเจ้า พระองค์มิได้ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ทั้งหลายแล้วหรือ ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ไม่ทรงออกไปกับกองทัพของข้าพระองค์ทั้งหลายแล้วหรือ ขอประทานความช่วยเหลือแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อต่อต้านศัตรู เพราะความช่วยเหลือของมนุษย์ก็ไร้ผล โดยพึ่งพระเจ้า เราจะสู้อย่างเข้มแข็ง พระองค์ทรงเป็นผู้เหยียบศัตรูของเราลง
พระวจนะของพระเจ้าวันนี้นะครับก็ สดุดีบทที่หกสิบ ข้อที่หนึ่งถึงสิบสองนะครับ เนื้อหาพระคำวันนี้ แสดง ถึงสถานการณ์ที่ ผู้เขียนไปสนามรบเพื่อ เอาชนะนะครับ แต่เขามีความทรงจำที่ไม่ดีนะครับก็เมื่อก่อน แพ้ในสนามรบนะครับแต่ก่อนนะครับ เขาก็เข้าใจว่า พวกเขาก็แพ้ในสนามรบเพราะ พระเจ้าทรงพระพิโรธพระพิโรธแล้วนะครับ ดังนั้น เขาเขาจึงแสดงออก ประสบการณ์ที่แพ้เมื่อก่อนนะครับข้อที่หนึ่งนะ พระองค์ทรงทอดทิ้ง และ ทะลวงแนวป้องกันของข้าพระองค์ทั้งหลาย แล้วก็ข้อที่สองนะครับพระองค์ทรงทำให้แผ่นดินหวั่นไหว ทรงให้มันแตกแยกออก ข้อที่สามพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายดื่มเหล้าองุ่นแห่งความส่วนส่วนเสนะครับ เขาก็ ย้อนกลับมาดูการทำผิดบาปของตัวเอง โดยการคิดนะครับในการแพ้แต่ก่อนนะครับ ดังนั้น เขาก็ข้อที่สี่นะครับเขาก็ตัดสินใจใหม่ที่จะ ยำเกรงพระเจ้า และมีการอธิษฐานขอช่วย ขอให้ช่วยรอด ติดตามมาด้วยนะครับ เขาก็อธิษฐานขอกลับคืนสู่สภาพดี และก็ขอทรง ซ่อมร่องแตก และขอพระองค์ทรงตั้งธงไว้ นะครับ แล้วก็ข้อที่ห้านะครับเน้นย้ำว่าตัวเองเป็นผู้ที่พระองค์ทรงรักครับ พระเจ้าทรงพระพิโรธต่อความผิดบาปของผู้เชื่อ และทรงทะลวงแนวป้องกันก็ได้นะครับ ในตอนนั้น ผู้เชื่อมีความรู้สึกว่าพระเจ้าทรงทอดทิ้งแล้ว แต่ในตอนนั้น นะครับเราก็ไม่ควรลืมว่า เราเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงรักนะครับ แม้ว่าพระเจ้าทรงพระพิโรธ แต่ การพระพิโรธของพระเจ้านั้นก็มาจากความรักของพระเจ้า เหมือนกับ เป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็ตีสอน ครับก็ลูกๆนะครับที่คุณพ่อคุณแม่รักนะครับ ดังนั้นก็ พระเจ้าทรงพระพิโรธก็เพื่อที่จะให้คนของพระเจ้าทำความสัมพันธ์กับพระเจ้าก็อย่างดีแล้วก็ให้มีการกลับสู่สภาพเดิมด้วยนะครับ ดังนั้นผู้ที่มีประสบการณ์ การตีสอนในท่ามกลางพระพิโรธของพระเจ้า ต้องการความเชื่อด้วยนะครับ ความเชื่อ แม้ว่าพระเจ้าทรงทำให้เรามีความล้มเหลวและ ทรงทะลวงแนวป้องกัน แต่เราก็ต้องเชื่อว่า พระเจ้าทรงปรารถนาที่จะเปลี่ยนเรา และ ทำให้ กลับคืนสู่สภาพดี ถ้าอย่างนั้น เราจะสามารถ หยุดความล้มเหลว ต่อไปได้นะครับ เมื่อเราเห็น สดุดีที่ดาวิดเขียนขึ้นนะครับก็ปกติ บทกวีที่ดาวิดเขียนขึ้นก็ มี การคร่ำครวญ แล้วก็ต่อไปมีการร้องทูล แล้วก็ต่อไปสุดท้ายนะร้องเพลงสรรเสริญในความมั่นใจสำหรับความรอด นะครับ นี่ก็เป็นเอ่อเป็นเรื่องเอ่อเป็นเป็นเป็นเอ่อ เป็น เอ่อนะครับก็เป็นสดุดีที่ดาวิดเขียนขึ้น แต่วันนี้นะครับก็มองเห็นบทที่หกสิบนี้นะครับ ดูเหมือนว่าเขาก็ มีความมั่นใจยากนะครับ ทำไมเขาก็มีความมั่นใจยาก อาจจะมีความกลัวว่า มีความล้มเหลว อีก เพราะ พวกเขาก็มีประสบการณ์ความล้มเหลวแต่ก่อนนะครับ ดังนั้น ดาวิดจึงไม่ได้บอกเกี่ยวกับความมั่นใจ บอกด้วยความมั่นใจนะครับแต่เขาก็พยายามจะระลึกถึงพระสัญญาที่ถูกเขียนพระวจนะของพระเจ้า ข้อที่หกนะครับเซเคม สุโคตก็เป็นที่ที่ยาโคบสร้างเทมบูชานะครับสุโคกับเซเคมก็เป็นเอ่อเป็นสถานที่เกี่ยวกับพระสัญญาของพระเจ้า แล้วก็กิเลอาด แล้วก็มานัสเอ่อมานัสเซ แล้วก็เอฟราอิม ยูดาห์เป็นสถานที่ตัวแทนในแผ่นดินอิสราเอล ที่พระเจ้าทรงทำพระสัญญาไว้ และก็เอโดมกับโมอาบเป็นสถานที่ พยากรณ์แล้วว่าถูกทำลายจากอิสราเอล ตอนนี้ดาวิดนะครับก็อธิษฐานขอช่วยให้รอด และก็ให้กลับมาสู่สภาพดี และให้ชัยชนะในสงคราม นะครับตามพระวจนะของพระเจ้า ตามพระสัญญาของพระเจ้า เขายังมีความกลัวที่จะล้มเหลวในใจของตัวเอง แต่เขาก็พยายามจะอธิษฐานตามพระวจนะของพระเจ้าตามพระสัญญาของพระเจ้า เราสามารถอธิษฐานต่อพระเจ้า ได้ ก็ ต่อเมื่อมีความเชื่อนะครับ เราไม่สามารถอธิษฐานได้ มีเหตุผล หลายอย่างนะครับ ทั้งนั้นก็มีเหตุผลอย่างหนึ่งคือว่า มีความเชื่อไม่พอต่อหน้าพระเจ้า เราคิดว่าแม้ว่าตัวเองอธิษฐาน แต่พระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐานของเราดังนั้นจึงไม่ได้อธิษฐาน นี่เป็นเหตุผลที่เราไม่ได้อธิษฐานนะ แต่ว่าวันนี้ผู้เขียนดาวิดนะครับเริ่มต้นที่จะอธิษฐานตามพระสัญญาของพระเจ้า ถ้าอย่างนั้นพระวจนะของพระเจ้าทำให้เราสามารถเริ่มต้นอธิษฐานได้ ดังนั้น ก่อนที่เราอธิษฐานต่อพระเจ้า เราก็ต้องการกลับสู่สภาพดีของความเชื่อตามพระวจนะของพระเจ้าด้วย ผู้เขียนดาวิด พูดถึงพระสัญญาเกี่ยวกับการชัยชนะ ที่ถูกเขียนในพระวจนะของพระเจ้า และเขาอธิษฐานพระเจ้า อธิษฐาน กับพระเจ้า ให้ทรงสถิตอยู่กับชนชาติอิสราเอล ดาวิดก็ รู้แล้วว่า ไม่สามารถเอาชนะนครเอโดมด้วยความสามารถของมนุษย์ได้ ดังนั้นเขาจึงอธิษฐานขอทรง พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยกัน ดาวิดก็สารภาพว่าความช่วยเหลือของมนุษย์ก็ไร้ผล และมีแต่ความหวังอยู่ที่พระเจ้าทรงนำสงครามไป จริงๆแล้ว เมื่อเราเผชิญกับความทุกข์ยาก เรามักจะ มักจะหาคนที่ช่วยเหลือ และจะเข้าข้างตัวเอง การที่พึ่งพาอาศัยมนุษย์ที่มองเห็นง่ายกว่าการที่พึ่งพาอาศัยพระเจ้าที่มองไม่เห็น ทุกคนจำได้ไหมเมื่อเราอ่านมาอพยพนะครับ เมื่อโมเสสขึ้นภูเขาซีนาย คนอิสราเอลทำรูปเคารพวัว เพราะว่าพวกเขาก็มีความรู้สึกสบายใจ ต่อเมื่อรับใช้สิ่งที่มองเห็นได้นะครับ แทนที่ จะวางใจพระเจ้าที่มองไม่เห็น เราก็แสวงหาสิ่งที่มองเห็นและพึ่งพาอาศัยได้ แทนที่จะไว้วางใจพระเจ้า นี่เป็นนิสัยดั้งเดิมของมนุษย์ครับ เรามองเห็นมนุษย์ใหญ่กว่าพระเจ้า และหาการปลอบใจจากมนุษย์ด้วย เพราะว่าเราพึ่งพาอาศัยมนุษย์มากกว่าพระเจ้า ดังนั้น ข้อที่สิบสองนะครับข้อที่สิบสองก็มีการสารภาพว่าโดยพึ่งพระเจ้า เราจะสู้อย่างเข้มแข็ง การพึ่งพาอาศัยแต่ละ การการพึ่งพาอาศัยแต่พระเจ้า การพึ่งพาอาศัยเฉพาะพระเจ้าเป็นทางเดียวที่จะสามารถเอาชนะ ในสงครามได้นะครับ และตระหนักว่าตัวเองเป็นประชากรของพระเจ้า ครับ และก็ขอพึ่งพาอาศัยแต่พระเจ้าและจงเข้มแข็งด้วยนะครับอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณที่ทรงประทานพระวจนะของพระเจ้าวันนี้ ขอให้เรายึดถือพระสัญญาของพระเจ้าและก็ขอให้เราพึ่งพาอาศัยพระเจ้ามากขึ้นด้วย บางทีเราพึ่งพาอาศัยมนุษย์มากกว่าพระเจ้าขอพระเจ้าทรงเมตตาเราแล้วก็ให้เป็นผู้ที่พึ่งพาอาศัยพระเจ้าและติดตามไปพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ด้วยอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าอวยพรกับทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ